แคนดี้เชื่อปาฏิหาริย์ปู่อือลือแม่บานเย็นหายป่วยสวนคนว่างงมงายลั่นไม่ควรลบหลู่ หายป่วยกลับมาขึ้นเวทีร้องเพลงได้อีกครั้งสำหรับราชินีหมอลำบานเย็นรากแก่น โดยมีลูกสาวคนเก่งแคนดี้รากแก่นคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เรียกว่าพึ่งทั้งการแพทย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พาคุณแม่ไปหมด ขอให้หายป่วยเพราะเชื่อว่าปาฏิหาริย์ของไหว้พญาศรีสัตตนนาคราช และปู่อือลือดึงโคงลงที่ไปขอพรไว้ทำให้แม่บานเย็นหายป่วยมีงานจ้างเจ้าภาพติดต่อมาทำเอาคนเป็นลูกน้ำตาไหลด้วยความดีใจ คุณแม่บานเย็นกลับมาขึ้นเวทีอีกรอบ ใช่ค่ะหลังจากสิบปีตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำเพราะว่าท่านสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเป็นทั้งเบาหวานเรื่องกระดูกเราก็หมดตั้งแต่ตอนคุณแม่ป่วยไปไหว้พญาศรีสัตตนนาคราชว่าขอให้คุณแม่หายป่วยรักษามาเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงกับหายขาด พอวันที่แคนดี้ไปขึ้นถ้ำนาคาแล้วลงมาตัวเองยังไม่ได้ไปไหว้ปู่อือลือและไม่ได้ไปไหว้ปู่มุจลิน ก็อธิษฐานจิตในใจบอกว่าขอให้เราได้มีโอกาสกลับมาไหว้ปู่เพราะเวลาเราไม่พอ ถ้าได้กลับจะพาคุณแม่มาไหว้พญาศรีสัตตนนาคราชด้วยเพราะว่าเป็นการไปรำถวายปู่ขอให้คุณแม่หายป่วย ปรากฏว่าลงเขามาปุ๊บหลังจากนั้นสองชั่วโมงเจ้าภาพงานติดต่อมาบอกว่าอยากให้แคนดี้กับคุณแม่ไปงาน แต่พอถามว่าที่ไหนเขาบอกดึงโคงหลงมันเพิ่งจะสองชั่วโมงที่แล้วพูดไปว่าเราขอให้ได้มา แล้วเราก็ตอบไปโดยที่ไม่ถามแม่ว่าไปค่าไม่ถามราคาอะไรทั้งนั้น